เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ว้า เผ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนนะครับ อุ้ย เต็มเสือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อหลังก็สิต้มน้ำ ลองต้มน้ำเนาะ เพราะตัวนี้เป็นแห้งๆนะครับเนาะ แต่ว่าก็แซ่บเผ็ดแบบส่วงขนาดนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ นี่ครับ ตำข้าวปุ้นใส่เม็ดกระถิน ใส่ฮอทดอก กินกับผักสลัดแซ่บๆพี่น้อง เมนูง่ายๆมื้อนี้ ครั้งแรก ครั้งแรกนะครับ ตำแบบว่า ตำแต่ข้าวปุ้นนะครับ บ่มีบักหุ่ง เฮ้ย ใส่กับฮอทดอกนี่ล่ะ แบ่งกันคนละครึ่งกับหมาน้อย <laughs> ใส่เม็ดกระถินนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ค่อยมี เพราะว่าบ่ได้ต้มน้ำปรุงเนาะ ส่วนมากจะใส่พวกน้ำหยังล่ะ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ต้มน้ำ ใส่น้ำปลา ใส่หยัง ใส่น้ำตาล มันก็จะ เวลาตำมันก็จะน้ำหลายเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหลังก็จะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้ตำน้ำข้าวปุ้นซื่อๆนี่ล่ะ ตำน้ำมัน น้ำปลาแดก ปรุงกับน้ำปลาง่ายๆ มาๆครับ มาแซ่บๆครับ โอ้ เป็นตาเผ็ดขนาดเลย อื้อหือ เหงื่อสาดเลยบาดนี้ โอ้ แขนอยู่แต่ว่า <laughs> แซ่บอยู่เนาะ <laughs> แขนนั่นก็แขนกินได้หลาย <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ส่วงเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมนูแปลกๆเนาะครับเนาะ ตำอันกับอันข้าวปุ้นใส่อันเม็ดกระถิน มาใส่กับฮอทดอก
105 บาท โอ้ย มายองเนส ชีส ชีสแผ่น 105 บาท ไก่ก็ 195 บาท ค่ะ แล้วบาดนี้ก็อันขนมปังสองห่อ ห่อละ 32 64 ค่ะ ไปซื้อสลัด บ่ หนูสิเข้าไปแต่เทื่อหนูบ่มีที่จ้ะ หนูอยู่แต่นี่ล่ะ ก็หยังก็อยู่แต่นี่ เข้าไปบ่ได้
เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ได้ก็ค่ะ
โอ้ย
บ่จ้า อันผักบุ้ง
ว้า เผ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนนะครับ อุ้ย เต็มเสือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อหลังก็สิต้มน้ำ ลองต้มน้ำเนาะ เพราะตัวนี้เป็นแห้งๆ นะครับเนาะ แต่ว่าก็แซ่บเผ็ดแบบส่วงขนาดนะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อครับ มื้อนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดี